ไพบูลย์ แสงเดือน ถือฤกษ์ดีถอยรถหรูป้ายแดงเป็นของขวัญปีใหม่ให้ครอบครัว หลายคนรู้จักกันดีสำหรับไพบูลย์ แสงเดือน เจ้าของค่ายเพลงจวดจ้าดสตูดิโอสามีของกระต่าย พรรณนิภา นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังโดยทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนคือ น้องเพลินเพลงพิน โดยทั้งสองคนถือเป็นคู่ที่ขยันทำงานกันมากๆทั้งงานเพลงคอนเสิร์ตไลฟ์ขายของและธุรกิจอื่นๆ ล่าสุดทางด้านไพบูลย์ แสงเดือนก็เคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กเผยภาพถอยรถหรูป้ายแดงเป็นของขวัญปีใหม่ให้ครอบครัว โดยระบุว่าเปลี่ยนแปลงรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อคำว่า ครอบครัว ฤกษ์ดีรับของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าให้เต้าเพลินเพลงรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกในชีวิตของฉันขอให้ทุกการเดินทางมีความสุขและปลอดภัย ที่สำคัญให้ที่ชาร์จ อี วี ใจดีกับฉันเดอร์โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีและอวยพรให้เฮงเฮงรวยรวย ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับบางส่วนโฟกัสกันที่เลขทะเบียนรถป้ายแดง คือ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นแนวทางเลขเด็ดงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบหก